สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาทำการฉีดยาหลังใส่ปุ๋ยข้าวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าเราใช้ยาอะไรกันบ้างนะครับ ในรอบที่เราจะ ฉีดยาหลังใส่ปุ๋ยใช่ไหมครับ ข้าวอายุ สี่สิบห้า วัน สี่สิบหก วันแล้วนะครับ อย่างแรกที่เราจะใส่เลยก็มีตัวนี้นะครับ นี่เป็นตัวนี้นะครับ นี่ เป็นเวอร์ตาโกนะครับ เวอร์ตาโก ใส่ไปเลยครับซองหนึ่ง เพราะว่าข้าว สี่สิบห้า วันเนี่ยมันเป็นข้าวรุ่นสุดท้ายแล้วระยะสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราจะต้อง ใส่ยาหนักๆนะครับ เราก็ใส่ไปเลยซองหนึ่งนะครับ หนึ่งตัวนะครับ ตัวต่อไปก็ นี่นะครับ พวกตัวนี้นะครับ อะซีทาพิกบัวนะครับ บัวได้บัวนะครับ ตัวอะซีทาพิกนี้ได้บัวนะครับ นี่ไอตัวนี้ได้บัว แล้วก็ไอตัว เวอร์ตาโกเมื่อกี้ได้หนอนกอนะครับ เวอร์ตาโก ก็ใส่เข้าไปนะครับ ตัวต่อไปก็ ตัวนี้นะครับ นี่ ไพมีโทซีนนะครับ ไพมีโทซีนตัวนี้ได้เพี้ยกระโดดแมลงปากโดดนะครับ โอเคเนาะ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เราจะใส่ยาซองก่อนเสมอนะครับ เราจะใส่ยาผงยาซองก่อนนะครับ เราจะไม่ใส่ยาน้ำนะครับ ไว้ก่อนนะครับ ยาน้ำตัวต่อไปก็ตัวนี้นะครับ นี่ บูโพเพนซินนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของไข่นะครับ เรื่องของไข่เพี้ยไข่หนอนได้หมดนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ จบด้วยตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น ยาหนอนนะครับ เป็นอีมาแมกติน เป็นยาหนอนเสริมนะครับ เสริมต่อจากไอตัว เวอร์ตาโกนะครับ ไอเวอร์ตาโกตัวเนี้ยนะครับนี่ ไอตัวเวอร์ตาโกตัวเนี้ยมันได้หนอนกอนะครับ มันเก่งหนอนกอนะครับ ก็ใส่ลงไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เสริมหนอนนะครับ เป็นหนอนม้วนใบเสริมเข้าไปนะครับ เราใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็คนนะครับคนให้เข้ากันเลยนะครับคนไปเรื่อยๆ เราจะใส่ยาซองก่อนยาน้ำนะครับยาน้ำจะเป็นตัวสุดท้ายต้องใส่ยาซองก่อนนะครับ ก็อันนี้เรื่องแมลงแมลงนี่จบลงไปในกระเป๋งนี้ใส่รวมกันได้เลยที่เป็นยาผง นะครับโอเคเนาะก็คงเห็นภาพชัดเจนนะครับไปหยุดภาพดูกันเอานะครับ ก็มาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปก็ เป็นตัวนี้นะครับนี่ เป็นเชื้อราใบไหม้ใบยุบนะครับหรือเชื้อราคอรวงเนาะใช้ตัวนี้นะครับ ไตไซคาโซนนะครับเชื้อราใบไหม้ใบยุบหรือว่าราคอรวงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เมทาแล็กซิลนะครับ เชื้อราเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเชื้อราใบเหลืองใบลายนะครับหรือว่าราสนิมเนาะใส่ลงไปเลยนะครับ ขอเตือนก่อนนะครับว่าคลิปผมอ่ะ ขอเตือนพี่พวกพี่ๆโลกสวยก่อนนะครับว่าคลิปผมอ่ะ ไม่ ไม่ได้ทำทำอินทรีย์นะครับขอมาร์กไว้ก่อนว่าคลิปผมอะทำเคมีนะครับ ทำนาไว้ขายนะครับพี่ไม่ได้ทำนาไว้ ไว้กินหรือว่าไว้แบบว่าโลกโลกสวยโลกอินทรีย์นะครับ เพราะว่าคลิปผมทำนาเอาเอาไว้ขายนะครับ ทำนาเอากำไรนะครับหรือพูดในภาษาง่ายๆก็คือพวกผมมันอาชีพทำนานะครับ อาชีพทำนาเป็นอาชีพชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับยาเชื้อรา ก็คนลงไปเลยนะครับคนให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ต่อเดี๋ยวต่อด้วยยาน้ำเนาะ นะครับเดี๋ยวต่อด้วยยาน้ำ ยาน้ำก็มีตัวนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ คอพีนาเพอนะครับใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้อยู่ประมาณสามร้อยกรัมนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับสามร้อยกรัม ผมบอกก่อนนะครับว่าเราไม่โลกสวยกันนะครับพี่ เราสาย เราสายทำนานะครับไม่ใช่สายโลกสวย นะครับเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบผมจะใส่สามร้อยนะครับ สามร้อยเสร็จก็ปิดฝาเนาะ อ่ะ ตัวต่อไปก็นี่ใช้ตัวนี้นะครับตัวต่อไปนะครับผมใช้ B Organic เนาะทดลองนะครับทดลองของหน่อย B Organic นะครับ ไอตัวนี้เราก็จะใส่อยู่แค่สี่สิบซีซีนะครับ สี่สิบซีซีต่อถังนะครับ ต่อห้าไร่แหละสี่สิบซีซีนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ ธาตุอาหารรองนะครับผมจะใช้ของเจ้านี้เนาะ เนี่ยนะครับจัดเต็มไปเลยนะนะครับ ราคามันถูกดีพี่ นี่นะครับผมก็จะใช้ตัวนี้เนาะราคามันถูกดีนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น แคลเซียมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแคลเซียมเนาะ โอเคนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้เราก็จะใส่ไปประมาณหนึ่งร้อยเหมือนกัน ฝนก็จะตกด้วยนะครับ พายุเข้าเนาะฝนก็จะตกด้วยก็ ไม่ว่ากันนะครับ ก็เสร็จแล้วก็คนนะครับคนแล้วเราก็ใส่ถังลงไปเนาะ คนนะครับเสร็จแล้วเราก็คน ก็เรียบร้อยนะครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นการผสมยาเรียบร้อยแล้วนะครับยาทั้งหมดก็ใช้ตามนี้เนาะก็กองทิ้งอยู่นี่นะครับ ก็ไม่แพงนะครับซองหนึ่งก็ห้าสิบบาทซองละร้อยมั่งห้าสิบบาทมั่งไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับอันนี้ก็เป็นแปลงนาทั้งหมดผมจะทำหมดแล้วนะครับนี่ นี่คือนาทั้งหมดนะครับที่เรากำลังเตรียมแปลงไว้อยู่นะครับเดี๋ยวทำทั้งหมดเลย แล้วก็ขอเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะครับแปดห้าเดี๋ยวผมจะไปทำริมนู้นแล้วนะครับแปดห้าไปทำห้าไร่ริมนู้นนะครับไอ้พวกนี้ผมจะลงห้าสี่ห้าหนึ่งหมดเลยนะครับก็โอเคเนาะตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับเดี๋ยวก็ขอพูดคุยคั่นเวลาหน่อยนะครับอันนี้ก็คือนะครับอันนี้ก็คือลักษณะห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับอายุสี่สิบห้าวันก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับกำลังตั้งท้อง อันนี้ก็คือลักษณะข้าวนะครับจากวันนั้น นะครับเป็นไงครับ ข้าวนาหวานนะครับไม่ใช่นาดำลักษณะความงามก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้งามมากแล้วนี้เราก็ขั้นพูดคั่นเวลาไปก่อนเนาะเพราะว่าฝนกำลังจะตกเดี๋ยวค่อยไปฉีดนะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับอายุ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมผมคิดแป๊บหนึ่งอายุสี่สิบห้าวันสี่สิบหกวันนะครับเพราะว่าใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนะครับ ปุ๋ยที่ผมใส่ไปเมื่อวานก็เป็นสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่งลูกสิบห้า ห้า ยี่สิบ สองลูกใส่รับท้องสร้างเมล็ดนะครับมาเดี๋ยวเรารีวิวเครื่องสักหน่อยนะครับเผื่อใครๆเขาอยากรู้เครื่องเราเนาะว่าเครื่องเราใช้อะไรนะครับรูก้านเราก็ใช้เป็นรู หนึ่งจุดสอง มิลนะครับหนึ่ง หนึ่งจุดสอง มิลนะครับหาซื้อได้ตาม แอปนะครับแอปดำนะครับแอปตัวทีนะครับแล้วก้านนี่ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับโอเคเนาะเป็นก้านยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับสายนี่ก็แนะนำว่าใช้เป็นสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาร์ขึ้นนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะแตกนะครับ เราก็แต่งเป็นท่อนะครับใส่เป็นท่อแต่งเราใส่ท่อแต่งท่อโล่งเพราะอะไรเพราะว่าป้องกันเรื่องงูนะครับหนึ่งเรื่องงูมันได้ยินเสียงมันจะไปนะครับสอง เครื่องเนี่ยมันโล่งนะครับเร่งแล้วไม่อื้อไม่อั้นนะครับโอเคเนาะแล้วเราก็อุดบาร์นะครับอุดบาร์ตัวนี้นะครับอันนี้อุดบาร์ตัวนี้นะครับก็ เพื่อนแถวบ้านเอาไปแต่งให้นะครับพูดง่ายๆอันนี้ก็ปั๊มลมสองตัวเป็นทั้งถังลมสองตัวนะครับแกนเหล็กนะครับถ้าน้ำออกไม่ทันก็แนะนำว่าคว้านรูตรงท่อนี้ให้ใหญ่นะครับหรือว่าซื้อถังมาใหม่เลยซื้อถังเป็นสองรูนะครับ ส่วนเครื่องก็เป็นเครื่องของคาไซนะครับผมต้องอธิบายเครื่องคาไซนะครับปั๊มเป็นของแทงเกอร์เพราะว่าเครื่องของแทงเกอร์มันพังเครื่องส่วนใหญ่เครื่อง ฉีดยาเนี่ยมันจะเปราะพังง่ายนะครับส่วนเครื่องของคาไซเนี่ยทนนะครับผมใช้มาสองปีแล้วผมก็รื้อเครื่องมันมาใส่ใน ปั๊มแทงเกอร์นะครับ ก็ตามนี้ชัดเจนนะครับก็ หมดเรื่องราวนะครับวันนี้ก็มาฉีดยานะครับเดี๋ยวเราก็คอยดู ยาไปเนาะแล้วก็พูดคุยบรรยากาศไปนะครับอันนี้คือลักษณะนานะครับที่เราจะทำทั้งหมดเลยเพราะว่าเราได้ขายงัวไปหมดแล้วนะครับเพื่อจะ เดินเส้นทางทำนาดีกว่านะครับสัตว์ใหญ่ผมว่าจะเลิกแล้วนะครับ ก็ ทำนาชีวิตจะดูมีความสุขกว่านะครับมัน มันไม่ต้องไปเบียดเบียนใครนะครับทำชีวิตให้มีความสุขนะครับเพราะว่า จะไปคิดอะไรเยอะนะครับถ้าเราทำหวังรวยอ่ะมันรวยไปนานแล้วนะครับถ้าจะทำให้รวยอ่ะนะ แต่มันไม่รวยเราก็ต้อง เลือกนะครับเลือกบางสิ่งบางอย่างที่เราควรจะทำนะครับ เพราะอันนี้ที่เราทำคลิปแนะนำเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเป็นทานนะครับที่ผมอ่ะให้ทุกท่านนะครับการทำข้าวให้มันได้ดีให้มันบึ๊บบับเนี่ยไร่ละตันเนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องง่ายไปแล้วนะครับ แต่เราจะทำยังไงให้มันเหลืออันนั้นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวแปลงพวกนี้เราอาจจะมาออกแบบการทำแบบไม่ลดไม่ลงทุนเยอะก็ได้นะครับแล้วให้ได้ผลผลิตไร่ละตันเนาะส่วนแปลงนี้ผมจัดเต็มนะครับผมบอกแล้วว่าแปลงนี้จัดเต็มอยากจะรู้ว่ามันจะได้สุดเท่าไหร่เนาะ ป้ายเดี๋ยวฝนก็เริ่มหยุดแล้วอากาศเริ่มเปิดแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมใส่ผ้าปิดปากก่อนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนชัดเจนนะครับเรื่องยาก็ขอย้ำอีกทีแล้วกันเดี๋ยวไม่ชัดเจนอีกนะครับมาโวยวายผมอีกนะครับ ตัวแรกนะครับ เวอร์ตาโกนะครับหนอนกอนะครับตัวแรกเป็นเวอร์ตาโกนะครับหนอนกอ ทำไมต้องใช้ สี่สิบห้าวันเป็นช่วงที่สำคัญนะครับหนอนกอสำคัญมากนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นระยะสุดท้ายที่เราควรจะบำรุงและรักษาถ้าปล่อยเลยระยะนี้ก็คือไม่ทันแล้วนะครับตั้งท้องออกรวงจะแก้ไม่ทันโอเคเนาะก็โอเคเวอร์ตาโกสองยาเสริมเรื่องหนอนนะครับก็คืออีมานะครับ ชัดเจนเนาะอันนี้เป็นหนอนม้วนใบตัวเล็กๆนะครับเวอร์ตาโกนี่เป็นหนอนใหญ่นะครับแล้วก็ อาซีทาพิกนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอตัวนี้ แก้พวกบัวนะครับพวกเพี้ยบัวได้นะครับ ก็แรงหน่อยนะครับใช้ตัวนี้แทนนะครับ ส่วนเมทาแล็กซิลนะครับอันนี้เป็นเรื่องเชื้อรานะครับเชื้อรากาบราสนิมหรือว่า ราที่เป็นรากาบใบเหลืองนะครับที่ชอบเหลืองๆกันนะโอเคเนาะแล้วก็อันนี้เป็นไตไซกาโซนเชื้อรายุบเชื้อราหลุมหรือเชื้อราคอลวงอ่ะที่ชอบเป็นกันอ่ะใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็ ไพมีโทซีนเพี้ยกระโดดนะครับเพี้ยวีขาวแมลงปากดูดแมลงเพี้ยกระโดดต่างๆใส่ไปด้วยนะครับแล้วก็ คุมไข่นะครับโอเคเนาะคุมไข่ไข่หนอนไข่เพี้ยคุมได้หมดบูโพเพนซินนะครับฆ่าด้วยอีกต่างหากนะครับ แล้วก็ ยาน้ำก็เป็นไอ้นี่นะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับชนิดน้ำโอเคเนาะแล้วก็ นี่ ธาตุรวมธาตุรองธาตุเสริมนะครับโอเคเนาะแล้วก็ ตัวนี้นะครับ คอพีนาเพออันนี้ก็เสริมหนอนเหมือนกันนะครับแต่มันได้หนอนหลายตัวสังเกตนะครับยามันจะคนละกลุ่มทั้งหมดแล้วก็ บี ออร์แกนิกนะครับลองของกันนิดหน่อยงวดนี้นะครับฉีดหลายรอบแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวดูผลผลิตการลุ้นกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ ชัดเจนนะครับวันนี้ก็จบเรื่องยาไปแล้วเนาะแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ก็ โอเคเป็นอันว่าจบนะครับเดี๋ยวผมไปทำการฉีดยาก่อนเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับ